สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับในหน่วยนี้นะครับ เราจะพูดถึง เรื่องของการทำเมนูนะครับ เมนูของเรานะครับจะมี 2 แบบนั่นนะครับนั่นก็คือเรื่องของเมนู นะครับที่ทำแบบลิงก์ภายในแล้วก็ เมนูที่ทำเกี่ยวกับลิงก์ภายนอกนะครับสำหรับตัวอย่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สำหรับลิงก์ภายในนะครับ เราก็จะทำเป็นเมนูอย่างเช่น AIS Shop เปิดแล้ว Apple ร่อนบัตรเชิญสื่อ ย้ำภาพ หลุดข่าวลือนะครับ ส่วนลิงก์ภายนอกนะครับ เราก็จะลิงก์ไป 2 ที่ นั่นก็คือเว็บของสนุก .com แล้วก็เว็บของ youtube.com นะครับ สำหรับในการทำลิงก์นะครับ เราจะแยกออกเป็น 2 คลิปด้วยกันนะครับ นั่นก็คือการสร้างเมนูไว้ก่อน แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นการสร้างจุดเชื่อมโยงหรือว่าจุดลิงก์นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของการสร้างเป็นเมนูไว้ก่อนนะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับปั๊บ เรากลับมาที่ ในส่วนนี้นะครับที่เราทำเนื้อหาเอาไว้นะครับ ก่อนอื่นนะครับครูก็จะขอลบตัวนี้ทิ้งแล้วก็ เมิกตารางในส่วนของเมนูรวมกันไปเลยนะครับ เพื่อให้เป็นช่องเดียวนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะได้ช่องเดียวนะครับ แล้วก็ใส่สีขาวลงไปนะครับที่ช่อง BG หลังจากนั้นนะครับครูจะไปที่แทรกรูปภาพนะครับ Image นะครับ จะเลือกเมนูตัวแรกขึ้นมานะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ หลังจากนั้นคลิกเมาส์ลูกศรไปด้านขวาที่คีย์บอร์ดนะครับ กดปุ่ม Enter นะครับ หรือนักเรียนจะ Shift Enter ก็ได้นะครับ แล้วก็แทรกรูปภาพอื่นๆตามมานะครับ อันแรกก็จะเป็น นะครับ AAS นะครับ เหมือนเดิมนะครับ กดเมาส์ขวา แล้วก็ แทรกเมนูมาเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเว้นระยะห่างหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็แทรกเมนู สำหรับ ปุ่ม นะครับ นักเรียนได้เรียนรู้มาแล้วนะครับ จากบทแรกๆนะครับ นักเรียนสามารถกลับไปดูได้นะครับ โอเคครูจะแทรก นะครับ แล้วก็แทรกหัวเข้าไปนะครับ Shift Enter นะครับ เพื่อให้ระยะมัน ไม่ห่างกันมากนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นครูคลิกปุ่มไฟล์แล้วก็ Save นะครับ กดปุ่ม F12 มาดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าเมนูถูกสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับในส่วนนี้นักเรียนจะเห็นว่ามันค่อนข้างชิดกันนะครับ กับเมนู เราสามารถแยกโดยใช้ตารางนะครับ เพื่อให้การจัดวาง ระยะของข้อความมันเหมาะสมมากขึ้นนะครับก็จะกลับมาตรงนี้นะครับ คลิกที่ว่างๆนะครับทำการคลิกขวาแล้วก็ Table แล้วก็เพิ่มคอลัมน์ขึ้นมาอีกนะครับ คลิกที่ Insert Column นะครับ หลังจากนั้นปรับระยะนะครับ ประมาณนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าตารางมีการขยายตัวขึ้น นักเรียนก็ดึงเข้ามานะครับ ดึงให้ชิดกับหัวมากที่สุดนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวขอจัดการนี้อีกนิดนึงนะครับ นักเรียนดึง เข้ามาอีก นะครับ เว้นระยะใหม่นะครับ ไฟล์แล้วก็เซฟใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดปุ่ม F12 นะครับ เราก็จะได้เมนู แต่ในขณะนี้นะครับ เมนูของเรายังใช้ไม่ได้ นักเรียนต้องไปดูคลิปที่ 2 การลิงก์ ในหน้าเดียวกัน แล้วก็ลิงก์ต่างเว็บเพจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ